สวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราพบกันใน AMC วิชาเอาชนะปัญหาชีวิตนะครับ วันนี้เรามาพบกันใน บทที่สี่นะครับ ในบทที่สี่นี้มีชื่อว่า เอาชนะความเครียดนะครับ พี่น้องครับพระเยซูคริสต์เองทรง เป็นผู้ที่อยู่ในความ เครียดหรือที่เรียกว่ามีแรงกดดัน อยู่ตลอดเวลา นะครับเช่น มีคนมากมายมาเรียกร้องจากพระองค์นะครับจน แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็ พระองค์ก็ จะ ถูกขัดจังหวะอยู่ตลอดเวลานะครับ จนบางครั้งเนี่ย ไม่แทบจะไม่มีเวลา ที่จะพักผ่อน หรือบางทีพระองค์ก็ถูกเยาะเย้ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ ได้อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ พระเยซูคริสต์เองก็ ทรงอยู่ในสภาพที่ ต้องคอยที่จะ เลือกที่จะ จัดการนะครับเลือกที่จะรู้ว่าควรทำอย่างไร นะครับที่จะไม่กังวลไม่รีบแล้วก็ พระองค์มีความสงบ ดังนั้น สักครู่นะครับ ขอประทานโทษนะครับเรามา ดูกันต่อนะครับในเรื่อง เอาชนะความเครียดนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือว่าเมื่อเราพบกับความเครียดเราจะจัดการกับความเครียดนี้ได้อย่างไร เราจะบริหารความเครียดความตึงเครียดของชีวิตของเราได้อย่างไรโดยการที่เราจะมามองดูจากชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นแบบอย่างเรื่องนี้กับเราอย่างไรบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์นั้นเนี่ยเป็นการบริหารความเครียดที่ สุดยอดนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับนั้นในวันนี้เนี่ย เรามาเรียนรู้ทั้งหมดประมาณแปดประเด็นนะครับ แปดประเด็นประเด็นที่หนึ่ง การที่เราจะสามารถจัดการความเครียดและบริหารความเครียดได้เนี่ยอันดับแรกเราต้องทราบตัวตน รู้ว่าเราเป็นใครนะครับ เราต้องรู้ตัวตนของตนเองแล้วก็รู้ว่าเราเป็นใคร การหาตัวตนให้เจอเนี่ยการรู้ตัวตนว่าเราเป็นใครเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่เราจะกระจัดความเครียดนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้ตัวตัวตัวตนแล้วว่าเราเป็นใครนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรามีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะลดแรงกดดันได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองว่าเราเป็นใครเนี่ย บางทีเราก็อาจจะปล่อยสถานการณ์แล้วก็ไม่อยากที่จะควบคุมแล้วก็ เผชิญแรงกดดันอย่างโดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถรักษาสมดุลของชีวิตได้ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำในการจัดการปัญหาความเครียดของเราก็คือเราต้องหาความสมดุล รู้ว่าตัวเองเป็นใครก่อนนะครับ พระเยซูคริสต์เนี่ยรู้พระองค์เองเสมอว่าพระองค์เป็นใครในในในยอห์นบทที่สิบแปด ถ้าเราดูในยอห์นบทที่สิบแปดข้อสิบสอง คำพูดของพระเยซูบอกว่าเราเป็นความสว่างของโลกนี้ ผู้ที่เดินตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะ เห็นแสงแล้วแต่จะมีแสงสว่างแห่งชีวิตนะครับในยอห์นบทที่สิบข้อเก้าบอกว่าเราเป็นประตูนะครับ ผู้ใดเข้ามาทางเราผู้นั้นก็จะรอด เขาจะเข้าออกแล้วก็จะพบกับอาหาร ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกบอกว่าพระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเราเป็นความจริงเราเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดเข้ามาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา ในยอห์นสิบข้อสิบเอ็ดบอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศในยอห์นบทที่สิบข้อสามสิบหกบอกว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ ดังนั้น พระเยซูคริสต์รู้ว่าตัวเองเป็นใครเสมอการที่เราอยู่บนโลกนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเรามีเป้าหมายแล้วเราก็เป็นที่รักยิ่งของพระเจ้า พระองค์นั้นเนี่ยตามหาเราแล้วก็มีแผนแผนการที่ดีสำหรับเรา การที่เรารู้ว่าเราเป็นใครนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญในการที่เราจะ ลดปัญหาแรงกดดันได้นะครับ ประการที่สองแล้วครับพี่น้อง วันนี้เรามีแปดประการนะครับที่จะลดปัญหาความเครียดนะครับเครียด อันที่สองก็คือเราต้องทราบว่าใครคือผู้ที่เราจะอุทิศตัวให้ คือใครคือจะเป็นผู้ที่เรานั้นเนี่ยทุ่มเทชีวิตให้เราจะพยายามทำสิ่งต่างๆ ให้ใคร เราควรจะมอบชีวิตทั้งหมดของเราเพื่อใครเราทำอะไรเพื่อใคร เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใครแล้วเนี่ยแล้วใครคือเป้าหมายที่เราจะต้องอุทิศตัวแล้วก็ โฟกัสไม่งั้นเราก็จะเหนื่อยแล้วก็เครียดนะครับ ในยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบบอกว่า เราจะทำสิ่งใดตามอำเภอใจไม่ได้ เราได้ยินอย่างไรเราก็พิพากษาอย่างนั้นและพิการพิพากษาของเราก็ยุติธรรม และเราไม่ได้มุ่งที่จะกระทำตามใจเราเองแต่ ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาพี่น้องคุ้นอยู่แล้วกับข้อพระคัมภีร์แบบนี้ ที่พระเยซูมักพูดว่าพระองค์นั้นจะทำอะไรทำเพื่อใครนะครับแล้วพระองค์เป็นใคร พระเยซูทราบว่าตัวเองนั้นเนี่ยพยายามทำให้ใครพอใจ พระเยซูพยายามทำให้พระบิดา ของพระองค์นั้นพอพระทัยเสมอ และก็ ในมัทธิวบทที่สามข้อสิบเจ็ด ได้ได้ได้พูดเป็นคำพูดของพระเจ้าที่ตรัสลงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของ ที่รักของเรา เราชอบใจท่านมากเห็นไหมครับ หากเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรเพื่อใครเรามีชีวิตอยู่เพื่อใคร ทำอะไรทำทำไม นะครับในท้ายที่สุดเราก็จะพบกับความเหน็ดเหนื่อยและการพ่ายแพ้ได้ บางทีเราเจอปัญหาเช่น เราเจอคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ย เจอคนเข้ามาแข่งขันมากดดันเราหรือว่า ความขัดแย้งเกิดขึ้น คนเราคนมาวิพากษ์วิจารณ์เราเนี่ยเราก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจคนมาแข่งขันเราก็มีความรู้สึกว่ากดดันมากเลย นะครับ ดังนั้น มันมีความคุกคามที่จะทำให้เรารู้สึกมีแรงเครียดและแรงกดดันนะครับดังนั้น เราจึงต้องรู้ว่าเราต้องโฟกัสที่ใครอุทิศตัวเพื่อใครเพื่อที่เราจะไม่มีแรงกดดันจนมากเกินไปเวลามนุษย์ต่างๆเนี่ยมากดดันเรามากดขี่ข่มเหงเรามาวิพากษ์วิจารณ์เราเราก็จะได้ไม่ต้องเครียดเราไม่ต้องสนใจเพราะเรากำลังโฟกัสให้พระเจ้าผู้ซึ่งทรงชนพระชนอยู่และพระองค์ทรงทรงมองดูเราอยู่นะครับมนุษย์ไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับพี่น้อง มนุษย์นั้นเนี่ยอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เรานะครับมาแข่งขันกับเรากดขี่ข่มเหงเรา ไม่เป็นไร เพราะว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในสิ่งที่เราทำอยู่เราจึง ไม่เครียดนะครับเวลาที่ มีคนมาวุ่นวายมาคอยมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายนะครับในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามบอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้นะครับเราจะทำในสิ่งที่ พระเจ้าให้เราทำเสมอนะครับเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอคือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับแล้วก็ไม่ว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไรก็ตามใครจะรู้สึกยังไงก็ตามแต่เราจะโฟกัสที่ให้ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับอันนี้ก็คือ อันที่หนึ่งก็คือเราต้องรู้ว่าเราเป็นใครก่อนตัวตนเพื่อลดความเครียด เราจะได้รู้ว่า เราทำได้แค่ไหนเราเป็นมนุษย์เรามีกำลังมากแค่ไหน สองก็คือเราต้องทราบว่าเรามีวัตถุประสงค์ของชีวิตเพื่อใครเราควรจะอุทิศตัวเพื่อใคร และอันที่สามครับพี่น้อง เมื่อเรารู้ว่าเรา เราต้องทำเพื่อใครแล้วเราเป็นใครแล้วแล้วเราก็จะต้องสามคือจัดการบริหารจัดการชีวิตและนะฮะเราจะบรรลุเป้าหมายอะไรกันแน่นะครับ เช่นเป้าหมายของเราก็คือ จะส่งผลทำให้เราวางแผนชีวิตวางแผนตารางเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใครแล้วทำเพื่อใครแล้วแล้วเราก็จะมาจัดการชีวิตของเราในยอห์นบทที่แปดข้อสิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า แม้เราเป็นพยานให้แก่ตัวเราเองคำพยานของเราก็เป็นจริงเพราะเรารู้ว่าเรามาจากไหนและ จะไปที่ไหน พวกท่านไม่รู้ว่าเรามาจากไหนและจะไปที่ไหนนะครับฉะนั้นความกดดันเนี่ย จะลดน้อยลงไปเลยถ้ารู้ว่าเราเป็นใครแล้วเรามาจากไหนแล้วเราควรจะทำอะไรเราควรต้องบรรลุเป้าหมายอะไร เราจึงจัดการมันได้การจัดการหมายรวมถึงไม่ทำในสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายด้วยบางครั้งพี่น้องเราก็ไอ้นั่นเราก็อยากทำอันนี้เราก็อยากทำสังคมบอกว่า ประสบความสำเร็จต้องมีบ้านต้องมีรถต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ พอเราทำไม่ได้เราก็กดดันเพราะบางบางครั้งชีวิตของเราถูกออกแบบมาเพื่อไม่ได้ให้เป็นอย่างนั้น แต่สังคมบอกว่าผู้สำเร็จต้องเป็นแบบนั้น นั้นวันนี้เมื่อเรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตเราแล้วเราจึงไม่กดดันและเครียดเกินไปนะครับเอเมนไหมครับพี่น้อง ทีนี้มันมีเคล็ดลับที่จะลดแรงกดดันอยู่สามประเด็นที่ผมอยากจะเสริมให้ก็คืออันที่หนึ่งก็คือเราต้องสิใจเราต้องตัดสินใจว่า เราควรจะทำอันไหนก่อนหลัง นะครับอันไหนอันไหนเอาก่อนอันไหนเอาทีหลังอันไหนรองลงไปอันไหนเป็นสิ่งที่เร่งด่วนนะครับ อันที่สองก็คือเพื่อที่เราเตรียมตัวนะครับการทำสิ่งต่างๆเนี่ยบางครั้งมันมีช่วงเวลาของการเตรียมเราต้องเตรียมก่อนเราไม่จำเป็นจะต้องทำทันทีหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมๆกันอันที่สามก็คือ เราต้องจัดการสิ่งต่างๆอย่างเป็นระบบนะครับมีการเรียงลำดับมีการทำก่อนหลังมีการจัดการที่ดีเลือกทีมที่ดีนะครับแล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็อดทนรอคอยแล้วก็จัดการมันสิ่งนั้นอย่างเป็นระบบบางทีเราไม่ต้องเครียดบางทีเพราะเพราะเราเครียดเพราะว่าเราอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆบางทีเราเครียดเพราะว่ามัน มันน่าจะเป็นตอนนี้แต่จริงๆแล้วแผนการของพระเจ้ามีเวลาของพระองค์เสมอดังนั้นเราจึงเรียนรู้ที่จะอดทนรอคอยเมื่อสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องเครียดเพราะแผนการของพระเจ้าย่อมมีเวลาที่เหมาะสมเสมอนะครับ เอเมนสวัสดีครับหมอนิดสวัสดีครับ คุณณัฐวัฒน์นะครับ แล้วก็สวัสดีครับปอปอเข้ามาแล้วแล้วก็ สวัสดีครับจอร์จด้วย ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับเรามาดูกันต่อนะครับติดตามกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เสร็จแล้วนะฮะ บทประการที่หนึ่งก็คือเรารู้ว่าเราเป็นใครตัวเองเป็นใครอันที่สองก็คือเรารู้ว่าเราควรอุทิศเวลาแล้วก็เราต้องพยายามทำเพื่อใครเราจะได้ไม่เครียดนะครับใครว่าอะไรใครพูดอะไรก็ไม่ต้องสนใจมากนักนะครับ แล้วก็ การอันที่สามก็คือเราบริหารจัดการ นะครับแล้วก็มีเวลามีจังหวะเลือกลำดับความสำคัญนะครับแล้วก็รอคอยได้ด้วย นะครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่นั้นเนี่ยพระคัมภีร์แนะนำให้เราจดจ่อทีละเรื่องครับ อย่าพยายามโฟกัสหลายเรื่อง อันที่สี่คือโฟกัสทีละเรื่องนะครับหลายคนพยายามนะครับทำให้พระเยซูคริสต์นั้นต้องออกนอกตารางเวลาของพระองค์เดี๋ยวเราจะเล่าเหตุการณ์ในในลูกาบทที่สี่ข้อสี่สิบสองครั้นรุ่งเช้าพระองค์เสด็จออกไปยังที่เปลี่ยวประชาชนก็เสาะหาพระองค์ครั้นพบพระองค์แล้วก็หน่วงเหนี่ยวพระองค์ไว้ไม่ให้จากพวกเขาไปอันนี้คือพระคัมภีร์ต้องการเน้นให้ว่าจริงๆเนี่ยพระเยซูเองก็รู้ว่ามีคนมากมายรอคอยแล้วก็น่าสงสารมากแต่พระองค์ก็ โฟกัสว่าพระองค์ควรจะทำอะไรแล้วก็มีฝูงชนมากมายพยายามที่จะดึงพระองค์ไว้ ทุกๆวันนี้พี่น้องมันก็มีเหตุการณ์ที่จะเหนี่ยวที่จะดึงที่จะรั้งเราไว้ นะครับ เราจึงเราจึงต้องเข้าใจว่าเราควรจะละบางอย่างแล้วก็โฟกัสให้ถูกจุดแล้วก็เรียนรู้ที่จะมีหัวใจที่จะไว้วางใจพระเจ้าในบางเรื่องที่คือเราไม่ใช่เป็นสุดยอดมนุษย์ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีพระประสงค์ของพระเจ้าเรามีความรับผิดชอบและมีส่วนที่สำคัญที่เป็นองค์ประกอบของแผนการของพระเจ้าที่เราต้องทำในส่วนความรับผิดชอบของเราอยู่นะครับเราจึงไม่เครียดเมื่อเราทำอะไรไม่ได้เราอาจจะช่วยทุกคนไม่ได้เราอาจจะมีความสามารถไม่พอสำหรับสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะครับในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสี่สิบสามได้กล่าวอีกว่าแต่พระองค์ตรัสแก่เขาว่าเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินของพระเจ้าในที่อื่นๆด้วยเพราะว่าเรา ได้เพราะว่าเราได้รับใช้มาก็เพราะเหตุนี้พระองค์บอกว่าพระองค์ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างพระองค์ต้องไปในหลายๆที่ และพระองค์ก็ชี้ว่าพระองค์มีคนที่ใช้พระองค์มาพระองค์พูดอย่างชัดเจนว่าพระองค์มีเป้าประสงค์และมีงานมีความรับผิดชอบที่มาจากพระบิดาเจ้าเบื้องบนพี่น้องครับ ตอนนี้ทุกคนสวัสดีครับพี่สำราญ พี่สำราญเองก็มีความรับผิดชอบเฉพาะเจาะจงนะครับทุกๆคนในณที่นี้รวมทั้งผมและพี่น้องที่ฟังอยู่นั้นก็มีความรับผิดชอบที่เฉพาะเจาะจงไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงดำเนินชีวิตให้ หลีกเลี่ยงความเครียดได้ก็เพราะว่าบางครั้งเราไปเครียดกับสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ พระองค์ไม่ปล่อยให้เรื่องอื่นๆที่สำคัญน้อยกว่านะครับมาทำให้พระองค์ไขว้เขวและพระองค์ก็ยังจดจ่อแล้วก็ยังคงทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในการบรรลุถึงเป้าหมายนะครับ มาหัวข้อที่ห้า หัวข้อที่ห้าที่ทำจะให้เราไม่เครียดนะฮะก็คือเราต้องสร้างทีมงานนะครับกระจายงานสร้างทีมงานกระจายงานอย่าทำทุกอย่างเองทั้งหมดนะครับ ในพระธรรมมาระโกบทที่สามข้อสิบสามบอกว่าแล้วพระองค์เสด็จขึ้นไปยังภูเขาและพอพระทัยที่จะเรียกผู้ใดพระองค์ก็ทรงเรียกผู้นั้นแล้วเขาก็ได้มาหาพระองค์คือพระองค์เรียกสิบสองสาวกมาทำงานแบ่งงานกันแล้วก็กระจายงานไปนะครับพระองค์นั้นได้กระจายอำนาจของพระองค์แล้วก็ สาเหตุของความเครียดอย่างหนึ่งก็คือเราคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเรา และถ้าเราปล่อยให้สิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างต้องกระทำโดยปฏิบัติโดยตัวเราเองทั้งหมดนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเองเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างเราปรารถนาจะควบคุมทุกอย่างซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นมีคำถามที่สำคัญในงานความรับผิดชอบของพี่น้องว่าบางครั้งเราเครียดก็เพราะว่าเราอยากจะคุมทุกอย่างเราอยากควบคุมมันเอาให้อยู่หมัดเอาให้อยู่มือเราเลยไม่ได้กระจายงานแล้วไว้วางใจให้คนอื่นไปทำแทนบ้างหรือทำงานเป็นทีม นั้นคำถามสำคัญก็คือ ทำไมเราไม่กระจายงานทำไมเราจึงไม่อยากแบ่งงานออกไปก็คืออันแรกก็อาจจะเป็นไปได้ไหมที่เราอยากจะทำมันคนเดียวเราต้องการที่จะให้มันออกมาดีแล้วก็ฉันก็ต้องทำเองทุกอย่างนะครับ ท่านคิดว่าพระเยซูน่าจะทำได้ดีกว่าสาวกไหมจริงๆพระเยซูคงทำได้ดีกว่าสาวกนะฮะแต่พระองค์ก็ให้สาวกออกไปทำแทนพระองค์เช่นเดียวกัน นะครับเราก็ต้องแบ่งงานกระจายงานแล้วก็ให้คนอื่นไปทำแทนแบ่งงานดีๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ บางทีเราอยากทำเองก็เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่า เราเราไม่มั่นคงว่าเราเราอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกอยู่ในอานัตของเราอยู่ในสายตาของเรานะครับ ถ้าฉันมอบความรับผิดชอบให้กับคนอื่นฉันก็มีความรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันนั้นเป็นเหตุผลที่จอมปลอมไม่งั้นเราจะเครียดแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ต้องทำต้องอยู่ในเงื้อมือของฉันเท่านั้นอะไรแบบนั้นนะครับอันนั้นเป็นความเข้าใจเป็นหลักการที่ผิดในการทำงานใหญ่ๆโดยเฉพาะ เราอาจจะไขว้เขวไปเลยแล้วเราก็ กลายเป็นคนทำงานช้ากลายเป็นว่าไม่มีใครอยากร่วมทีมกับเราเพราะเราต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ไว้วางใจใครทั้งนั้นอะไรแบบนั้นนะครับพี่น้องเราก็เครียดเครียดเครียดอยู่อย่างนั้นนะครับ อันที่หกครับก็คือ การที่เราจะไม่เครียดก็คือเราต้องสร้างนิสัยที่มีการอธิษฐานส่วนตัว พระเยซูก็มักจะตื่นมาอธิษฐานตอนเช้าๆเสมอในพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าได้บอกว่าครั้นเวลาเช้า อ่ะประทานโทษครับครั้นเช้ามืดพระองค์ได้ลุกได้ทรงลุกขึ้นและเสด็จออกไปที่เปี่ยวและทรงอธิษฐานที่นั่น การอธิษฐานเป็นการ เหมือนกับเราบรรเทาความเครียดของเราเราเอาสิ่งที่อยู่ในใจมาร้องทูลต่อพระเจ้า มาวางต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้านะครับในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบบอกว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางแผ่นดินโลกสิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าให้เรา นิ่งให้เราสงบ ให้รู้ว่าพระเจ้าทรงควบคุมและอยู่เบื้องหลังชีวิตของเรา และพระองค์จะทรงช่วยเรานะครับ ไปไวเลยนะครับข้อที่เจ็ดก็คืออีกอันหนึ่งก็คือหาเวลาเพื่อพักสนุกสนุกกับชีวิตบ้าง <laughs> ข้อนี้แปลกไหมครับพักสนุกสนุกกับชีวิตบ้างก็คืออันนี้เป็นเซนส์ของการที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่ต้องไปเครียดกับงานเกินไปในพระธรรมมาระโกบทที่หกข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าแล้วพระองค์ทรงตรัสแก่เขาว่าท่านทั้งหลายจงไปหาที่เปี่ยวแล้วก็หยุดพักแล้วก็เหนื่อยพักสักหน่อยนึง เพราะว่าคนไปมาเป็นอันมาก จนไม่มีเวลาที่จะรับประทานอาหารได้บางทีเราทำงานเครียดจนลืม กินข้าวจนลืมพักจนลืมที่จะหาความสุขกับสิ่งรอบข้างกับครอบครัวแล้วก็กลายเป็นคนที่ มีความสุขได้ยากอะครับ มีเป็นคนที่เยอะไปแล้วแล้วก็ ไม่ยอมมีความสุขกับสิ่งที่ที่เป็นอยู่ ต่อให้สิ่งสิ่งดีมากมายอยู่รอบข้างก็ยังคงเป็นความทุกข์เพราะว่าไม่เรียนรู้ที่จะมีความสุขอย่างง่ายๆไม่เรียนรู้ที่จะวางไว้กับพระเจ้าแล้วก็เบาใจได้นะครับนั้นชีวิตที่สมดุลก็คือการที่เราจะต้องเข้าใจว่าเราต้องบริหารความเครียดอย่างไร นะครับข้อที่แปดก็คือว่ามอบความเครียดของเราไว้กับพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบบอกว่าบรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยนะครับและเป็นสุขจงเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนรู้จากเราเพราะว่าเราสุภาพและมีใจอ่อนน้อมและจิตใจของท่านทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบานะครับ ดังนั้นสิ่งนี้เป็นคำพูดที่ มีความลึกล้ำมากเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาย่อยกันสำหรับเรื่องนี้นะครับฉะนั้น เเราจะไม่มีความเราจะไม่มีทางที่จะมีความสุขกับชีวิตแล้วก็มีความสันติสุขอย่างสมบูรณ์แบบจนกว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งสันติสุขนะครับ เราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ก่อนเราถึงสามารถรู้ว่าอะไรควรทำแค่ไหน แล้วก็ต้องพักด้วยต้องทำไปอย่างมีความสุขและมีสันติสุขแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วย ไม่ใช่อยู่คนเดียวแล้วก็มีหลักเกณฑ์หลักการมากมายที่ทั้งแปดข้อนี้ถ้าเราทำได้พี่น้องจะลดความเครียดเอเมนไหมครับพี่น้อง เอเมนพี่สำราญเอเมนเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้เราเราจบแปดข้อในการบริหารความเครียดไปแล้วนะครับ ในการที่จะเอาชนะความเครียดถ้าพี่น้องอ่าอยากฟังสนใจพี่น้องก็กลับมาฟังอีกได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้แต่ว่าก่อนจะจบก่อนจะจากไปนั้นเนี่ยมันมีเคล็ดลับอีกสามข้อที่จะลดที่จะลดปัญหาอย่างหนักอึ้งนะครับ เมื่อกี้เราได้อ่านบอกว่าในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบบอกว่าบรรดาผู้เหน็ดเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนรู้จากเราเพราะว่าเราสุภาพและมีใจอ่อนน้อมและจิตใจของท่านทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าภาระของเราก็พอเหมาะและแอกของเราก็เบา มันมีคำพูดอยู่สามคำพูดที่เป็น keyword นะครับพี่น้องก็คืออันแรกคือจงมาหาเราจงเอาแอกของเราแบกไว้นะครับ come มานะครับแล้วก็ take คือเอาแอกของเราแบกไว้แล้วก็ learn คือเรียนรู้นะครับเข้ามาเข้ามานะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาแอกหมายถึง พระเยซูกำลังพูดถึงในสมัยก่อนของของยิวเนี่ย เขาจะเอาวัวตัวผู้ที่มีประสบการณ์กับวัวหนุ่มนั้นเนี่ยมาเทียมแอกกัน พระเยซูกำลังหมายถึงว่าพระองค์เป็นผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ แล้วเราคือวัวหนุ่มที่เอาแอกนั้นเนี่ยมาคู่กัน นะครับจึงทำให้พระเยซูนั้น จึงแบกรับภาระร่วมกันกับเราแล้วเราก็เรียนรู้จากพระองค์นะครับและเรียนรู้และเข้าใจและการงานทั้งสิ้นนั้นพระองค์จึงเป็นคนแบกและเราก็เริ่มเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบแล้วก็เติบโตขึ้นฉะนั้นพระเยซูจึงจึงเรียนรู้อันนี้ในเปรียบเทียบเวลาเขาฝึกวัวหนุ่มนะฮะให้กลายเป็นวัวที่แข็งแกร่งแล้วก็รู้งานในการแบกภาระเนี่ยเขาจะเอาวัวหนุ่มมาเทียมแอกกับ วัวอีกตัวหนึ่งที่ที่เป็นวัวที่เป็นงานและมีประสบการณ์พระเยซูจึงเปรียบเทียบนะครับฉะนั้นเรามาลึกกันอันแรกนั้นเนี่ยก็คือมาคือกลับมาหาพระเจ้านะครับ turn to Jesus come to me มาหาพระเจ้านะครับประการแรกก็คือเราต้องกลับมาหาพระเยซูก่อนกลับมาหาพระเจ้าก่อนแล้วในพระคัมภีร์บอกว่าผู้คนที่มาหาพระเยซูนั้น ก็มีเหตุผลต่างกันมากเช่น ผู้คนที่มาหาพระเยซูก็จะได้รับ จากพระเยซูเช่นได้รับการยกโทษบาปได้รับคำตอบได้รับการรักษาชีวิตได้การรักษาใจได้ความรอดและได้รับชีวิตนิรันดร์คือเราต้องกลับมาหาพระเยซูก่อนนะครับ อันที่สอง นะครับ ก็คือ รับเทคเอาเอาภาระของพระองค์เอาแอกแบกไว้ซึ่งแอกหรือภาระเนี่ยก็คือหมายถึงเอาแอกของพระเจ้าแล้วก็คือให้พระเจ้าช่วยแบ่งเบาภาระหนักของเรานะครับในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบ ห้าสิบห้าข้อยี่สิบสองบอกว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุน พวกท่านพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมขาดแคลนเลยนะครับอันนี้ก็คือเมื่อเรามาร่วม ใช้ชีวิตกับพระเจ้าพระองค์ก็จะแชร์พระองค์ก็จะช่วยนะครับเพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้เรียนรู้นะครับได้แบ่งเบานะครับ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าได้บอกว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณด้วยนะครับเราต้องให้พระเจ้าเป็นผู้กำหนดฝีเท้านะครับการดำเนินชีวิตของเรานะครับ ให้พระเจ้าเป็นผู้ ประทานสติปัญญากับเรานะครับ อันที่สามสุดท้ายแล้วในการที่เราจะเอา keyword สามคำในพระคัมภีร์ข้อนี้คำสุดท้ายก็คือ วางใจในพระเจ้าเรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้า learn นะครับ to trust in God นะครับ วางใจ trust นะครับ ในพระมัทธิว บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเก้าบอกว่าจงแอกจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนรู้จากเราเพราะว่าเราสุภาพและมีใจอ่อนน้อมและจิตใจของท่านทั้งหลายจะได้พักนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งการดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขแล้วก็ทำตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าดังนั้นเราควรพิจารณานะครับว่าพระองค์ทรงใช้ชีวิตของพระองค์ทรง พระองค์ทรงใช้ชีวิตอย่างไรแล้วก็เรียนรู้ที่จะทำตามใช้ชีวิตอย่างมีสันติสุขนะครับ แล้วก็เริ่มเรียนรู้อุปนิสัยใหม่ เรียนรู้ชีวิตใหม่แล้วก็เรียนรู้วิถีการดำเนินชีวิตของพระเยซูคริสต์แล้วก็เราเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับแล้วก็ เรียนรู้เช่นพระเยซูบอกว่าจงเรียนรู้จากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจของท่านทั้งหลายจะได้พักแสดงว่าความสุภาพอ่อนน้อมนั้นเนี่ยจะช่วยลดความเครียดได้ด้วยความไม่หยิ่งยโส เหตุคิดเห็นแต่ตนคิดเห็นแต่ตนเองนะครับ เพราะว่าสาเหตุใหญ่สองประการที่จะทำให้เรานั้นน่ะรู้สึกมันหนักอึ้งเนี่ยในความเครียดเนี่ย เพราะว่าเรามีความก้าวร้าวและความเย่อหยิ่งแล้วก็ทำสิ่งต่างๆด้วย คิดว่าตัวเองนั้นควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับมีเสียงหวอ <laughs> วันนี้ก็มาทำธุระอยู่แถวนนทบุรีนะครับ ก็มีเสียงรถรบกวนนิดหน่อยเดี๋ยวก็คงจะไปแล้วนะครับ ความหยิ่งเนี่ยหรือที่เรียกว่า arrogance นะครับ arrogance ก็คือการคิดที่ว่าเราเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ แล้วเราเก่งอย่างเงี้ยเราเก่งเรารู้ดีกว่าพระเจ้าอย่างเงี้ย arrogance นะครับเราจึงพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับวันนี้เราควรประเมินนะครับพี่น้องสุดท้ายอยากจะฝากไว้ว่าเราต้องประเมินว่าเราก้าวร้าวไหมเรามีความหยิ่งยโสไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเราต้องทำทุกอย่างเราต้อง control ทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในมือเราอะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้น ถ้าเราทำแบบนั้นยิงแบบนั้นคิดแบบนั้นไม่แปลกหรอกครับที่เราจะเครียดเพราะมนุษย์ไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้มนุษย์มีข้อจำกัดแต่เมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าซึ่งพระเจ้าไม่จำกัดเราจึงสามารถผ่านสถานการณ์และลดปัญหาลดปัญหาความเครียดได้นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ถ้าพี่น้องสนใจก็อยากดูต่อได้นะครับเชื่อมั่นว่า ในบทที่สี่ในบทนี้คือการลดปัญหาความเครียดนั้นพระวจนะในตอนนี้จะช่วยพี่น้องให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างเบาสบายได้แล้วก็พบกันใหม่ในคราวหน้าในบทที่ห้านะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ